เราจะทำอะไรคะ
การแสดงครับการแสดง
การแสดงค่ะ
เออเช
เด้ได้เลยค่ะ
เชิญชมการแสดงได้แล้วค่ะ
การแสดงได้เลยค่ะ
อ่ะ
เต้นเพลงอะไรคะ
อ่ะเต้นเพลงอะไรคะ
ที่ชีค่ะ
อ่า
ที่จะเอาค่ะโอเค
อ้าวค่ะอ้าว
ที่เป็นคนสวยไม่ได้อวยเพื่อนสาว ที่เป็นดาวประจำเป็นนางฟ้าที่จอ
จอ ที่ชวนที่มวนสา
ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกองดังปังปังที่กอเด้งปึ้งเพื่อนสาวไปที่บอกเคยแพ้ภัยที่ส่งสายตา
อยากให้ไปเปลี่ยนชุดก่อน
อ่าโอเค จบไปแล้วค่ะการแสดงของน้องพลอยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแสดงของน้องเพชรปุริสายนะคะ
อ๋อเขาเปลี่ยนชุดอยู่
อ๋อเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ เปลี่ยนชุดอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะอ่ารอแป๊บนะคะ รอแป๊บนะคะกำลังทำผมอยู่ค่ะ ตอนนี้ อ่าฉีดน้ำหอมค่ะ ฉีดน้ำหอม อ่าฉีดน้ำหอมทาผิวค่ะอ่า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 ทาผิวทาผิวอ่าทาแป้งทาปากด้วยค่ะโอ้โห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 ทั้งสองคนเลยนะคะ ตอนนี้กำลังทาแป้งทาปากกำลังทำผม โอ้โหโอ้โหทาครีมทาขา ทาครีมทาขาทาปากทาหน้าทาคอโอ้โหใส่ชุดเปลี่ยนชุด โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ
อ่าหนูจะมาทำอะไรคะ
อ่าต่อไป
แต่ว่าตังกันแล้วค่ะ
การแสดง
รายงานตัวด้วยค่ะ รายงานตัวด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
อ่ะ
หนูชื่อน้องเพชรค่ะ
เออน้องเพชรอะไรคะนามสกุลอะไรคะ
อ่า
น่ากระทุนค่ะ
นามสกุลน้องเพชรอะไรนะคะ
อ่าปุ๋ย
น่ากระทุนขาวเพชรค่ะ
น้องเพชรปุอะไรนะคะ
น้องเพชรฝนนี่ขายค่ะ
อ๋อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค คุณพ่อชื่ออะไรนะคะ
คุณพ่อชื่อดีไทยค่ะ
ค่ะ
อ๋อชื่อดีไทยคุณแม่ล่ะคะ
อ่ะ
คุณแม่ฉีดีเท่า
บัวชี
ไม่ใช่ค่ะ
แม่อะไรเนี่ย
แม่อะไรคะ
แม่อันดีค่ะ
อ่า
โอเคค่ะคุณยายชื่ออะไรคะ
ขอบคุณอ่ะ
คุณนายชื่อแอน
เอาคุณยายเนี่ย
นี่ค่ะ
คุณลายค่ะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
อะไรคะคุณลายชื่อแอน
อ๋อเอลอีกแล้วเหร่อ
ไม่ใช
สับสนมากค่ะตอนนี้ เอาตอนนี้
ค่ะ
เด็กไม่โกหกนะคะเด็กไม่โกหก
อันนี้อันนี้แอนอันนี้แต้ม
แม่แจ๋
โอเคอาตาชื่ออะไรคะ
จากคุณชมพูค่ะ
<laughs> จ่าชื่อชื่อชมพู โอเค ไม่ไม่โกหกเด็กไม่โกหกค่ะอ่ะต่อไปคน
โอเคอ่ะอ่ะ อ่ะ
ค่ะ
นั้นแต่งตัวเสร็จยังแม่ดูสิ
อ่ะแล้วหนูหนูจะมาเต้นเพลงอะไรคะ
แม่เพลงแม่เต้นเพลงไหนนะ
อ่าเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ เฮ้ยใครยัก
นี่ต้องหู
โอ้ลืมตุ้มหูลืมตุ้มหู
โอ้ลืมตุ่มหู
เอาเจ้าหู
คนหนึ่งลืมตุ้มหูเอา
หายแล้ว
เอาปักกิ๊บหรือยัง ปักกิ๊บหรือยัง
ไอ้ตุ๊ก
เอาปักกิ๊บปักกิ๊บ
ไปตัดที่กัน
อ๋อเอาใส่รองเท้ายังใส่รองเท้ายัง ใส่รองเท้ายังอ๋ออ๋อรองเท้ารองเท้าส้นสูง โอ้โหสูงมากไหมดูสูงขยเยงขาหน่อยขยเยงขาหน่อยขาสูงสูง
อันนี้อันนี้ของอันนี้ของพี่นะ
โอ้โห
อ่ะเต้นเพลงใครยักใครยัก
อะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนรายงานตัวค่ะ พี่พลอยรายงานตัวค่ะ พี่พลอยพี่พลอยมา พี่พลอยรายงานตัวหน่อยค่ะ
พี่พลอยรายงานตัวหน่อยเมื่อกี้น้องรายงานตัวแล้ว
มาแม่
โอ้ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยอะ
แม่จะได้พิมพ์
ยายชื่อแอนเลย
ใจช่วยใจ
แตน
ใจชื่อแดง
โอ้แม่ชื่อแอน
แม่ชื่อลอรี
น่ะแอนอรชลี
แอลลอรีแอล
โอ้ยเอะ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 กับคะแนนค่ะไปก็ได้ไอจะไอ
โอ้ยคนนั้นแต่ง
อ่ะ
ไอสีขาว
ตัวดี โดดอีหลี
เอาแม่จะบอกแม่จะบอกเพลงเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง
มาทำสีขาว
มันจะมีเพลงช้ากับเพลงเร็ว
อ่าอ่า
พลอยจะร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
พิงนิวค่ะ
เพลงช้าโอเค เพลงช้าก็จะเป็นกุหลาบและนะพอแล้วหักเจ็บมาจนอ่ะน้องเพชรก็จะดีดกีตาร์พี่พลอยร้อง
มีไม้ด้วยเปล่าแม่เอาไม้ให้ด้วย
ลุงไม่ได้ขัดแย้งเลยเอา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 
เราก็มานอนเลย
เอาเสร็จแล้วถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
จ้า นอนมากับรถอีกแล้ว
บ๊ายบาย
แต่ว่ารถติดมาก
มาแล้วค่ะ
ใช่
ขาขาเข้า
ไม่เหรอ
ขาเข้ามาบ้านเราเนี่ยไม่ติดหรอกเออเออเนาะ
หนูชื่อเพชรค่ะหนูชอบเพชรสีใจค่ะ
อ่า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 
อ๋อ ลูกพ่อพลอยศรีชัย
เคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ชื่ออะไรนะคะ
แม่ชื่อแม่ชื่อไอจีแม่ตาหนูแอบเชื่ออยู่ในนี้ มันออกไม่ได้
เอาพี่พลอยรายงานตัวค่ะ หนูชื่อ อ่ะสวัสดีด้วยค่ะ อ่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะอันนี้ชื่อบอลลูนหรอค่ะตาต้องชื่อนี้
เออเออสัมภาษณ์สัมภาษณ์ อ่ะอ่ะ
เพื่อน
โอ้
อ่ะอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ของแม่มันพังเลย
เออ
อ๋อ เอาขึ้นเร็ว
เอา พี่พลอยรายงานตัวให้เสร็จ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรพูดให้เสร็จ พี่พลอยค่ะ
พี่พลอย
โอ้ยของแม่มันพัง
อยากอาย
เออ
เลย
อายไปแล้วไง
เดี๋ยวพี่ก็บอกเดี๋ยวนะ
เออเออเดี๋ยวก็ป๊อกเลยนะ
ไอ้เจี๊ย
เออเออไอเตี่ย
ไอ้เจ้าถูกไหมแม่
อะไรนะ
จับมือหน่อยเนี่ย
โอ้โห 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 ขึ้นไปไม่ได้นะ
เฮ้ย
ขึ้นไม่ได้นะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
การแสดงอะไรเนี่ย
การแสดงค่ะ
โอ้โหเยี่ยม
เอา
รายงาน
ไปรายงานตัวก่อน
รายงานตัวค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง
ฮัลโหลคนตัวนี้
ฮัลโหล good morning
ไม่ใช่ Good morning อะไรตอนนี้
อ่า
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะหนูหนูหนูต้องทำก่อน หนูต้องทำก่อนรายงานตัวก่อน
อ่า
หนูชื่อเด็กหญิงพลอยปุริสายค่ะ ลูกพ่อบอยสิริชัย ลูกแม่แอนอรรีค่ะ
นี่แต่ดูนี่นะ
จ๋า
อ่า
เสียงอย่างว่าอย่างอื่น
อ่าอืม
แต่แต่ดูดิ
จ๋า
เอาเอา
เธอ
อ่าลง
ลงค่ะลง
ก็แดงแดงครับ
ขา
แดงแดง
ลงดีๆนะลูกลงดีๆนะ พี่พลอยลงดีๆนะ โอ้ลงดีๆลงดีๆเดี๋ยวแม่คอ เดี๋ยวแม่คอเจ็บตรงเนี้ยได้ไปหาหมอนะลูก
ใช่
เออเดี๋ยวไปหาหมออ๋อนี่นี่ท่าอะไรอ่ะ
ครับ
นั่นแหละมันเวลามันไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ท่าอะไรอ่ะ เอออย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โหโอ้โห
ตัดเราไปจากไปนี่บนกัน
เหรอ
ใจเรียกว่าบนกัน
โอ้โห เสียงพี่พอเพชร
ดอกกระเจียว
มาจะ ได้ใช่ไหม
อีอออีไม่เล่าแล้วใช่ไหม
อืม
เธอทำอะไรได้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
โอ๊ยยอมมาค่ะยอมมาเก่งเลย
ชอบมา ชอบมา ถามซิถามซิ
ชอบมาลูกน้าแต่นี้นี้เลยนี้มีคุณชอบมาทำไม
อ่า
ชัดเลยอะไรละอายใจว่าใจว่าดีละอาย
อ่า อ่า โอ้ยไอ้ไอ้ละอายป้าเมียมาเลยละอายละอายเนี่ย
ใจบ่ใจบ่กับมี ปาเมียมาเลยอ่า
ไปกันเออมาเจ็บก็มาค่ะ
ร้องเพลงกับลิลิตเมื่อคืนในเบิร์ดสุเพลงเพชรอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ชื่ออันนี้อันนี้ชื่อผู้หญิงอ่ะ อันนั้นเขาขอก็แต่งตัวแบบนี้เขาก็ใส่ชุดไม่เห็นไม่ใส่ชุดจุดๆเลยมัน
อ๋อค่ะ
เออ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 เห็นไหม
สวยมากเลย
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นอะไรชุดจริงเหรอลูกค้านะเป็นลูกค้าจากแก้วค่ะ
<laughs> เออเออเออลูกค้าเลยเสิร์ฟแก้ว
ลูกค้าไปแล้วนะหมดเลย
เออ
แม่แม่กลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ
แม่กลับบ้านแล้วนะแม่ใส่กลับบ้านกับลูกนะ
ค่ะ
bye bye good
บาย
evening ค่ะ
ลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ
กี่บาทคะลูกค้า
ที่ราค่ะนะกี่บาทค่ะดีค่ะไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ ทอนตังค์ด้วยเปล่าคะลูกค้า
อันนี้ของลูกค้า
ของลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ
แม่แตน
เออ
อันนี้ของแม่
เออ
อันนี้ของแม่เหรอ
ของมันหมดแล้ว
เอ้าแล้วยายจะได้กินป่ะ
นี่ไงของฉันนี่
แต่มันไม่กิน
อุ้ยน่าสงสารยายมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่ามันหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาขายใหม่นะคะ
อ่า
บอกไปก่อนนี้
ขอบคุณค่ะ
กินได้นะมานะ
ขอบคุณ
อะไรอ่ะ
กินได้ใหม่นะ
ไหม
กินได้ให้หมดเลยนะ
ค่ะ
กินได้กลับให้ใหม่กบพอเลยนะ
จ้า
ทิ้งขยะด้วยนะ
นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะด้วยนะ อืม เก่งมาก